สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ชมดอกไม้ยามเช้าสวยๆนะคะ อันนี้เช้านะคะ เช้า เช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน กับดอกไม้สวยๆค่ะ อัปเกรดฟักทองค่ะทุกคน คลิปที่ลงไปเป็นคลิปเอ่อถ่ายไว้แต่ก่อนนะคะ อันนี้วันนี้วันใหม่นะคะ วันนี้ก็ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ มาอัปเกรดฟักทองค่ะ มานับฟักทองกันหนึ่งลูกใหญ่นะคะ อันนี้ก็สองลูกใหญ่นะคะเนี่ย พริกก็กำลังงาม สามลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็สี่ลูก สี่ลูกนะคะ ห้าลูกค่ะ แล้วก็หกลูกโน้นนะคะ ดูลูกโน้นสวยมาก เจ็ดลูกนะคะ ลูกนี้สวย แต่ลูกนี้ไม่รอดค่ะ เจ็ดลูกแล้วนะคะ ลูกนี้สวยนะคะ เหมือนแตงโมเลย <laughs> แต่ไม่ใช่แตงโมนะคะ เป็นฟักทองค่ะ ผักชีลาวก็อัปเดตตอนนั้นยังไม่มีดอกนะคะ ตอนนี้มีดอกแล้ว ดอกไม้ก็ยังอยู่นะคะ สวนที่บ้าน สวนเล็กๆค่ะ ต้นฟักไม่ใหญ่ <laughs> อันนี้ต้นฟักนะคะ ต้นฟักต้นแฟงค่ะ อัปเดตยามเช้านะคะ เช้าวันอาทิตย์วันนี้เลยนะคะ ลูกนี้ไม่โตค่ะ ลูกนี้ไม่โตแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ ฟังเสียงนกร้องนะคะ นะคะ ผักชีลาวไม่ใหญ่อะ ไม่โตค่ะ มีตรงไหนก็หว่านไว้ตรงนั้นค่ะ นี่ยามเช้านะคะ ดูนี่ จะรอดไหมอะสองลูกเลย <laughs> จะรอดไหมคะสองลูกเลย พริกก็ออกดอก นี่ก็อีกลูกนะคะ อย่างนี้ อย่างนี้ได้กินอยู่นะคะเนี่ย พริกก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ไปที่สวนเมื่อวานนี้ก็ ดอกก็ร่วงมั่งแล้วก็มีนะคะ มะเขือก็กำลังจะออกดอกต้นเตี้ยนิด ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ดูลูกนี้ค่ะใหญ่มาก ต้นมะเขือมันอยู่ข้างในนี่มันก็ดีนะคะ ต้นพริกก็มีอยู่ข้างในนะคะ นี่ นี่ก็อีกลูกนะคะ ได้นับได้กี่ลูกแล้วคะเมื่อกี้เนี่ย สิบกว่าลูกแล้วนะคะ ลูกนี้ใหญ่มากทุกคน ลูกนี้ใหญ่มากค่ะ สวยมากด้วย ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่ ผึ้งเขาก็มาหาน้ำเกสรนะคะ ผึ้งน้อย ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ เราเกตสวนเล็กๆ ต้นสน ดูดอกไม้ดีกว่าค่ะ สวยไหมคะทุกคน อันนี้ อันนี้เขาบานหมดแล้วนะคะ ให้เขาไปถ่าย ถ่ายให้ก็ ถ่ายวิดีโอให้ก็ไม่ยอมถ่ายส่งให้ เสียดาย บรรยากาศยามเช้านะคะ ถนนโล่งเลยค่ะทุกคน เงียบมาก ยังเช้าอยู่นะคะ เช้าวันอาทิตย์ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นันด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณนะคะ